สวัสดีค่ะ วันนี้มาในลุคที่แบบใสมากจริงๆนะคะ อย่างที่เห็นชื่อคลิปนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่ง how to look ใสๆนะคะ แบบนางเอกเกาหลี เย้ คือมันเป็นทางแก้วจริงๆนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นแบบลุคแบบนี้บ่อยขึ้น เพราะว่าชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ลุคของนางเอกสดใสสดใสอะไรเงี้ย คือตื่นมาแล้วเหมือนแบบไม่ได้แต่งที่หน้าลงอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วลงแป้งฝุ่นอย่างเดียว เดี๋ยวรอดูตรง part ของ how to นะคะทำ how to ใสๆลุคนางเอกอย่างเช่นนางเอกที่แก้วชอบก็คือโกอิงบอนนะคะ จริงๆแล้วนางไม่ได้เป็นนางเอกหรอกอึนบีเป็นนางเอกใช่ไหมแต่ว่าที่เลือกลุคโกอิงบอนเพราะว่าเขาจะมีการแบบว่าถมให้ขนตาดูชัดเจน ส่วนอึนบีนี่คือเหมือนแบบเอาหน้าสดมาเล่นเลย คือแทบไม่ได้แต่งอะไรปากก็ยังไม่ได้ทาเลยมาโกอิงบอนแล้วก็นาบงซอนนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตฮอตมากเลยนะคะสำหรับจากเรื่อง Oh My God นะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับผีคือใครที่ดูซีรีส์คอซีรีส์ก็คือเรื่องนี้กำลังอินมากๆนะที่แบบลุคคล้ายๆกันที่แก้วแต่งออกมาก็คือโจจีฮุนนะคะ หรือว่านางเอกของโทมิงจุนชีนั่นเองคือนานแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้หาลุคที่แบบคล้ายๆกันมานะ เพราะว่าแต่งออกมาคือจะดูธรรมชาติมาก จริงแล้วแก้วไม่ได้เอาหน้าตัวเองไปเทียบกับนางเอกทั้งหลายนะ แต่แค่จะเอาแบบไอเดียลุคของเขาที่มันดูใสดู soft ดูแบบธรรมชาติมากๆ ก่อนที่แก้วจะพูดยาวไปกว่านี้นะคะ ไปดู how to กันก่อนเลยดีกว่านะคะ แต่งหน้าออกมาแต่งลุคนี้ออกมาได้ยังไงไม่ยากเลยจริง ๆนะคะ ใช้เวลาถ้าไม่ได้พูดนะ คือแก้วพูดยาวไงมันก็เลยแลนาน แต่จริง ๆ แล้วถ้าไม่ได้พูดอ่ะสองนาทีก็เสร็จอ่ะจริง ๆ นี่พูดเลยนะคะ ไปดู how to ลุคนี้กันเลยดีกว่าว่าแก้วแต่งออกมายังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ เหมือนนางเอกเกาหลีนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหมาะกับแก้วมากๆนะคะเพราะหน้าเหมือนเล่นอะไรเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าใสๆสไตล์นางเอกเกาหลีกันขั้นตอนแรกในการเตรียมผิวเป็นสิ่งที่สำคัญนะ อย่างบอกว่าวันนี้ก็จะมารีวิวในตัวด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นของ Hada Labo UV Perfect Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สี่บวกเลยทีเดียวนะ เนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นเนื้อแบบนี้นี่นะคะ เป็นเนื้อเจลหยุ่นๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อที่มีส่วนผสมของสารกันแดด แล้วก็มีเป็น makeup base ในตัวได้เลย ก็คือทาแล้วเขาก็จะซึมสู่ผิว แล้วก็ปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสขึ้นนะ คือคุณสมบัติเขามาแบบเป๊ะมากขั้นตอนเดียวนะคะ คือจะเห็นว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวเรานะคะ ผิวเราดูเงาขึ้นหลังทาหลังใช้แล้วก็เป็น base makeup ได้เลย ไม่ต้องเน้นอะไรมากมายนะ วันนี้คือแก้วจะแต่งหน้าเผยผิวเป็นสาวเกาหลี หน้าคือเงามากจริงๆ คือแบบงานสุขภาพดีต้องมาแต่แก้วขอทาแบบ เลยไปยันคอด้วยนะคะ การทาผิวหน้าคือแก้วจะแนะนำให้ทาแบบเกลี่ยออกเกลี่ยออกไม่ทาวนเนาะ มันจะย้อนรูขุมขนเรา จะกระซิบทำไมก็ไม่รู้นะคะ ลุคนางเอกมาไงลุคนางเอกได้นะคะ ป้องกันแดดไปในตัวแล้วก็บำรุงผิวหน้าของเราไปในตัวคือขั้นเดียวจบเลยจริงๆนะคะสำหรับอันนี้จะให้ดูเนื้อเขาคือมันซึมง่ายแล้วก็ซึมเร็วนะคะนี่คือเนื้อ แล้วคือเราเกลี่ยไปอย่างเงี้ย แล้วเวลาทาไปแล้วความรู้สึกคือเราจะเย็นๆและงานฉ่ำก็มานะจ๊ะเขาแบบผลิตออกมาเพื่อ all in one นะคะส่วนผสมของเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ขั้นตอนเดียวจากนั้นแก้วก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะนิดหนึ่งเราจะไม่ใช้รองพื้นเลยคือลุคนี้เราอยากได้แบบใสจริงๆคืองานนางเอกต้องมาเป็นแป้งฝุ่นที่โปร่งแสงเนาะเป็นแป้งสีขาว ก็ทาทั่วใบหน้าของเรา การบำรุงหน้าก็เป็นส่วนสำคัญเนาะในการแต่งหน้าต่างๆจากนั้นก็ปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะเพื่อปรับสีคิ้วจริงๆแล้วถ้าใครที่ คิ้วแบบเป็นสีเดียวกับผมอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นนะจ๊ะคือแก้วก็จะให้มันเข้ากับหน้าม้าเวลาปล่อยลงมาแก้วจะใช้อายไลเนอร์นะคะเขียนเป็น liner ให้แบบให้เหมือนขนตาเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะขีดเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ปัดขนตาเล็กน้อยนะคะให้มันแฉกแฉกนะคะ ให้ดูลุคเราแบบธรรมชาติมากจริงๆคือง่ายไหมง่ายมากอะค่ะ ขนตาล่างด้วย ปัดแก้มนะคะเราจะปัดแก้มที่เบามาก นะอ่ะอันนี้คือการเบาเหรอคะแก้วอันนี้ก็เป็นบัตรเนื้อครีมนะจะทำให้ลุคที่ได้ออกมาเป็นธรรมชาติกว่าแปะที่มือดีกว่านะจ๊ะ ก็คือหาบัตรเนื้อครีมอ่อนๆมาแล้วก็แปะยิ้มแค่นี้พอให้มันแบบ กระจ่างใสเบาๆถูจากนั้นก็ตามด้วยลิปสติกสีที่ชอบนะคะจะเป็นสีส้มสีนูดสีชมพูหรือว่าอะไรก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะทาสีเนิร์ดก่อนนะคะ ให้มันแจ่งขึ้นอีกนิดหนึ่ง คือจริงๆแล้วสีลิปหรืออะไรเงี้ยก็เอาที่ชอบเลยนะคะดูสดใสดูมีอะไรขึ้นมาในเมื่อเรามีสีปากสีแก้มแล้วก็ตาอ่อนๆแล้วก็ที่สำคัญคือบำรุงผิวสกินแคร์นั่นเองนะจ๊ะเท่านี้เองง่ายมากจริงๆแล้วถ้าไม่พูดนี่คือสองนาทีก็เสร็จนะคะลุคนี้อ่าอย่างที่บอกข้างต้นว่าเราจะมารีวิวกันในตัวด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะของ Hada Labo โอเคเวลารีวิวเราก็พูดถึงคุณสมบัติกันสักเล็กน้อยดีกว่าก็จะพูดอย่างกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะช่วยผิวให้ชุ่มชื่นล้ำลึกนะคะด้วยนาโน Hyaluronic acid ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ด้วยวิตามินซีนะคะเป็น makeup base แล้วมีสารกันแดดนะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะจ๊ะ เป็นเนื้อเจลเขาก็เกลี่ยง่ายอันนี้ confirm นะคะ แล้วคุณสมบัติของเขานะคะ ก็อ่อนโยนนะคะทำให้ไม่เกิดการระคายเคืองสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายๆนะจ๊ะปราศจากน้ำมันนะคะ แล้วก็แร่น้ำหอมและสีด้วยนะยูและเด่นของเขาเลยนะคะ คือเขาเป็น essence แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์เป็นมาร์กแล้วก็ makeup base และผสมสารกันแดดด้วยนะคะ ถือว่าตัวนี้นะคะเป็น all in one เลยจริงๆ ขนาดใหญ่เราก็จะใช้ได้นานนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ดูในการลง how to ใช่ไหม คือเราก็ทาแบบขนาดทั่วหน้าทั่วคอยังใช้แบบแค่นิดเดียวคือใช้แล้วมันไม่พองเลยจริงๆนะคะ ที่จะจำหน่ายก็อย่างที่รู้กันเนาะตามห้างนะคะเคาน์เตอร์หรือว่าเป็นในวัตสันในบูธอะไรต่างๆนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo ขายกันอยู่นะคะ คือก็คงเห็นแล้วก็คุ้นเคยกันได้อ่านข้อมูลมาว่าเขาเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากสำหรับสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอสั้นๆ ง่ายๆของแก้วในวันนี้ไม่แน่ใจว่าสั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามากันจนถึงตอนนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจมากเลย แค่กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวแก้วก็จะมาตอบพูดคุยกับทุกคนนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้นะคะ ข้อมูลต่างๆของแก้วก็จะทิ้งไว้ให้ตรง description box ด้านล่างนะคะ ก็คลิกเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดะเชะ